สบายดีปะลุงผมบอกสองน้องมอสที่เก่าปะลุง มื้อนี้น้อง อ้าว ลืมลืม ต้องลงแหนบลงไง โอ้ย มื้อนี้ได้ลง สาป่าปะลุงไง ลงว่าสิลงไปเบิ่งปลาน้ำขอดลุงไงอยู่ลุง พอน้องว่าสิลงไปสาน้องเหยียบลงมาน้ำหลังปะลุง ตอนนั้นลงมาสามคนปะลุงไง พ่อน้องมอสแล้วก็น้องบี้ พุ่นน่ะแสบน้อยแหลนปะลุงไงแต่ม่วนเห็นน่ะ ล้มปะลุงเอ้ยว่าสิลงจ้าป่าพอได้ พอได้แกล้งปะลุงเอ้ย พอได้แกล้งแรง เยี่ยมพุ่นลงมาน้ำหลังปะลุงเอ้ย เขา ถ้าถ้าเบิ่งถ้าส้มนำกันปะลุงเอ้ย ว่าน้ำมีหลายบ่ น้องน้ำโตอยู่ในต้นในในก้นหลีนั่นแหละปะลุง ในก้นหลีห้าแหละ เขาจะขุดกบขุดเขียดเลยน้องมอสไปขุด น้องมอสเราขุดกับแม่เราบ่ได้เลย เราไปขุดกับ แม่กับน้องเยี่ยมไปขุดมาโอ้บ่ได้ยังเลยปะลุงไง เมื่อนี้เราไปซาปลาปะลุงนี่เพราะว่าเห็นเขาซาว่านนี่เขาได้เป็นของ ลงมาก่อนพอน้องมอสว่าสิซาให้แล้วพอน้องมอสก็บ่ได้งมน้ำปะลุงไง พอน้องมอสสิไปหายิง ไปหานก เป็นซาให้มันบกแล้วก็น้องเยี่ยมกับน้องมอสเก็บบัดนี้ แสบน้อย ตาแน่ น้องบี <laughs> พุ่นน่ะปินหน้าไปน้ำกู สบายดีปะลุงแล้ว
ไปไปด้วย
ใครจะได้เสืองามนี่สบายดีปะลุง
สวัสดีปะลุงก่อนไหม
โอ้ยเพิ่นใส่เสืองามขนาดปะลุงไง
สิป้าน้องมดภาษาป่า
แม่นแสบน้อยใส่เสืองามขนาดปะลุงเจ้าก็ได้เสืองามแท้
คือได้เสียงห้ามไปเสียหาย
ปะลุงซื้อให้ ปะลุงซื้อให้
แม่นบ่
แล้วปะลุงซื้อให้ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อเองในปะลุงไง เพิ่นว่าเพิ่นซื้อเอง ปะลุงซื้อให้ ขอบใจปะลุงไหมเร็วๆขอบใจปะลุงเร็ว
ละลายของคุณละลายเด้อป้าลุงเด้อ
ตีกระตาไปบักใหญ่เลยปะลุงไง แต่บ่ฮู้ว่าสิมีปลาจักโต น้องมอสบ่ฮู้ปะลุงไง จังได๋ก็ไปพ้อกันอยู่ น้องเลยปะลุงไง
ไม่เลย
ชื่อหยังฮะ ชื่อหยัง
คือคือรบ
<laughs> เจ้าซื้อเกิบมาให้เด้อแสบน้อยว่าปะลุงเจ้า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 ซื้อเกิบมาให้เยอะเพิ่นว่าเตือนเพิ่นว่าหยังปะลุงเอ้ย ว่ามาหยังให้นาง
สาร
แยกเพิ่นว่าหยังปะลุงไง ว่าผู้เดียวก็ว่า อืมแสบปะลุงไง ปลาตบปะลุงนะอืม เน้นๆเลยปะลุง พอน้องมอสสิซาเบิดอยู่บ่นี่นะ น้ำบักลายหนึ่งเพิ่นว่าซาบ่พอสิบนาทีพอน้องมอสว่าเบิด แต่เบิ่งน้ำที่ปะลุง หลายคักขนาดปะลุงเอ้ย สุดยอดน้ำ อืม น้องบี้ก็ถ่ายอยู่ข้างหน้าปะลุงเอ้ย
เนาะ โอ้ยสาปลาลูก
แสบน้อย
สวัสดีปลาลุงแม่สวัสดีปลาลุงแม่ โอ้ยไปทางง่ายโอ้ย
อืม โอ้ยแสบลุง
แย่บน้อย
ร่างกายอยู่ข้างหน้าเลย แสบเห็นแล้วปะลุง พอน้องมอสซากันให้เทิงปะลุงเอ้ย
เสียแพง
แม่นน้ำลายได้พอ
หลาย
มันสิเบิดอยู่บ่นี่นะ
เบิด
แต่บ่ฮู้ว่าสิได้ปลาหรือบ่ได้ปลาปะลุงเอ้ย
รอครับมันมันลงก่อนได้ได้ปลา
เออมันลงซะบัดนี้
คนนี้ยังมันลงหลุมเพราะว่ามันนั่นน่ะ
อ๋อ
รถตกท้ายเนี่ย
บ่แม่นมันออกเบิดแล้วบ่พ่อ บ่พ่อ บ่แม่นมันออกเบิดแล้วบ่ปลานะ บ่แม่นบ่แม่นไปเบิดแล้วบ่ ให้ให้ต้นให้ให้ก็รีบลงเอ้ย
โอ้
เอา
โอ้ขู่ขาดพุดเลย
อืมบ่อยากดีขู่ขู่ห่วงห่วงขู่ขาดแต่ปะลุงเอ้ย ทำดีใช้ยากกว่านี้
โอ้ขาดเด้ ง่วง
ห่วงขู่ขาดแล้วปะลุง ทำดีใช้ยาก เสียน้อยบ่ลงได้หนาว
เยี่ยมมามาบ่ทางมาบ่
โมโหนำเพิ่น เดี๋ยวสิบอกเพิ่นดอก ใครแต่มีคันหน้าใกล้กันบ่ลุงเอ้ยเลยบ่อยากปาดเนาะ อืม เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันขอนนะปะลุงก็ปะลุงสิแล้วสิเบิดแล้วปะลุงเอ้ย
ใหญ่
น้องเยี่ยมฮักก็ลงมาฮอดปะลุงบี้ขึ้น โอ้ยเปียกเบิดเลยเด้นะ
นี่
เสียบน้อยลงปะลุงเอ้ย เปียกอยู่บ่หั่นเหรอ เปียกบ่ส่งเจ้า เพิ่นว่าเปียกเบิดส่งข่อยเพิ่นว่าน้องบี้ว่าปะลุง น้องเยี่ยมเอาขูลงมาฮอดแล้วปะลุงเอ้ย น้องเยี่ยมว่าถ้าละลงน้องเยี่ยมว่ามันน้อยกว่านี้จังสิลงน้องเยี่ยมว่าปะลุง
ฮะ
ป้าลุง ใกล้สิเบิดแล้ว มึงมึงปลายังบ่เห็นจักตัวเลยป้าลุง ยังบ่เห็นปลาเลยป้าลุง มันสิได้อยู่บ่ป้าลุงน้องเยี่ยมลงยัง
ยัง
ยังบ่ น้องมดลงแล้วป้าลุงเมื่อกี้นี่
เอาเลยเลยลง
ลงไปกับพอดีพอน้องมดลงซ้ำพอดีกับแล้วน้องเยี่ยมลงซ้ำ
ลงลง
แสบน้อยเปียกเด้อ อ่า ลงไปลุงไงประมาณห้าโมงแหละเดี๋ยวตอนนี้นะห้าโมงแหละ แค่ได้เขาคำอยู่ไปลุงไง
ตอนนั้นบ่ได้เที่ยวอยู่นะ
ตอนนั้นบ่แซวอยู่ แต่ตอนนี้ตีไปลุง น่าอยู่บนละปากยังบ่มีไปลุงไง น้ำมอสคิดว่ามันปีนลงหวยไปแล้ว
แต่ถือเขาว่าภาษาอะไรยังได้ถือหลายเติบ
อ่า
มันมันมันบุปีน เออสาธิตสาธิต
ปลุงว่าสิได้อยู่บ่ปลุงลุง คิดว่าสิได้อยู่บ่นี่ จอดลงจอดลงครับลุงนี่ มึงบ่เป็นตาส่งนี่ปลุงนี่ บ่ส่งสิได้ปลุง เบิดลงเบิดลงเลย น้องบี้เสบเสบหน่อยว่าหนาวดิ หนาวดิปะน้อง น้องบี้บอกว่าหนาวปะลุง อืมเลยจะน้อยหนึ่งปะลุงยังเห็นตัวปลาไปเลยเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วปะลุง
เห็นว่าดิน
เห็นอยู่นี่นะเบาะนี่ หากเห็นตัวหนึ่งปะลุง แล้วก็ปูเสียโตเห็นมาแล้วก็ปูปะลุงเห็นหักเห็นปลาดิ้นดิ้นเมื่อกี้นี่ มันว่าไปน้ำกุจะเบิดแล้วบ่พอ
โอ้ ฮะ ยัง
มันบ่ได้ไปน้ำกุจะเบิดแล้วบ่
ยัง บ่
โอ้ยแสบ แสบเอ้ย
เออหาจับกระตาพอ จับเลย เออจับอีเออ
เสียบน้อยก็ใส่งานได้ดีเนี่ยปลุงผลของพ่อในเจ้าก็ตายก็เจ้าอีก เยอะเลยเสียบเฮาปลุง
ตั้งไว้ลูกเอาออกกันนะ
ตั้งไว้ตั้งไว้อีนาง อ่า
เออพอสิเบิ่งลูก
มันสิได้บ่ ถ้ารุ่นเราสมกันปลุงว่าสิได้หลายบ่
เออบ่ย่อบ่ย่อ พอลัดป้าไว้คือ บ่ย่อบ่ย่อ
ไปเบิ่งเสพปลุง
บ่ไว้ไปเออ บ่บ่บ่
เบิ่งหน้ามันนี่ก่อนเนาะ
ตั้งไว้พี่เด้อ
โอ้ยเสพปลุง ใส่การได้เนาะน้องน้องบี้กับปลุง
เมื่ออะไรก่อนบอก
อืม
เออ
โอ้ย
ตั้งไว้ก่อนเด้อเสียบเนาะ
เสพ เจ้าก็ดูคือกันเนาะบ่จับบ่จับอย่าเปื้อน ป้าพนมดงมแล้วบ่ลุงเอ้ย
นี่คือคนคุ้มใช่ป่ะ
อืม ไม่เห็นปลาอยู่บ่พอ
คนคุ้มนี่
ยังไม่จักตัวเลยบ่ลุง
นั่งตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
น้ำบกลมบกหลาย ในกระปูหนึ่งตัวบ่ลุง
ปลายังไง
ปลายังพนมดวะ
เห็นหมูใหญ่
เขียดโม่
เห็นหมูใหญ่ก็มี
เขียดโม่บ่ลุงเอ้ย
เดี๋ยว
เสียบน้อยบ่มาเอา
ปลาดุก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 
อืมพนมดเห็นปลาดุกบ่ลุง
โอ้
เก็บเอาเลยเอ้ย
กระปู
ดูก่อนปลาดุกไปแล้ว
หากอะไรกระปูปูสามตัวบ่ลุง ตกลงบ่ได้ยังเลยน้องมอสคิดว่า
ได้
ได้บ่
หาก็ได้ปลาคอตัวหนึ่ง
ปลาขอตัวหนึ่งพอน้องมอสว่า
โอ้ปลาคอปีสองพันสิบเอ็ดพี่น้องเอ้ย ยัง
โอ้ยพอน้องมอสว่าห้าก็ได้ปลาขอปีสองพันยี่สิบเอ็ดพอน้องมอสว่า
โอ้เนี่ยไปแล้ว
ต่อไปปีสองพันยี่สิบสองนี่โตสำนึกก้อยเห็นแล้วปะลุงไง
โอ้ปีสองพันสิบเอ็ดนี่นี่ก็เริ่มใหญ่เติบอีก
เออปีสองพันยี่สิบเอ็ดเริ่มใหญ่เติบพอน้องมอสว่าปะลุง
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้ารูดน้ำกันนี่สนามมันยังลายอยู่
น้ำมันยังลายอยู่พอน้องมอสว่า ห้าก็ได้สองห้าก็ห้าก็ห้าเอ้าบอกว่าเจ้าบ่อยากถือ
กันสองคนลุกลงมาเลยดิ กูว่ามันจะทำก่อน
น้องมอสก็ว่าเจ้าบ่อยากถือปะลุง ห้าก็ได้สองโตกับปะลุงห้ากับกระปูสามโตปลาขอสองกระปูสาม
เก็บมันออกเลย
เกินก็หลายเลยปะลุงไง ตกลง
อามีอยู่ย่อลุกปุ๊บ
บอกคุ้มเลยปะลุง ทำไมหูจักสาเหตุหรอปะลุงบอกคุ้ม บอกคุ้มเลย
มันเอียตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ถักพอ
ตกลงไม่คุ้มเลยนะเนี่ย ยอมได้เรา เอาเสียบเลย เสียบหน่อย
น้องมี่มันสิเปื้อนละ น้องมี่สิเปื้อนละ
สิเปื้อนเราเสียบหน่อยสิเปื้อนเราปะลุง
ถอยลูก อ๋อ น้องเยี่ยมเลย บุญเด้อบาท กูยังบุบกขักเอาไปบุกขักว่ะ
อืมแบบบกคักเลย
ขักฮะ
ปนว่าเอาแบบบกคักเลยปะลุง
เออบุกขัก บุกตบเลย
<laughs> เดือนน้อยน้อยเดียวนะปะลุงเอ้ยปะลุงมาบ่ได้เบะยังเลย ได้แต่กระปูกับปลาสองโตปะลุง คุ้มอยู่บ่
คุ้มคุ้ม
คุ้มคุ้มพอน้องมอดว่าคุ้ม
โอ้มันดูต้มเลย
อืมเบิดเลยแหละข่อยว่าปลาเบิดแล้ว
ตาหน้าคน ยัง มาดูยังเห็นอยู่ตอนนี้
พอน้องมอดว่ายัง
รู้ว่าปล่อยตาเลยทึ่ง
ลุงมาสิได้กินแล้วนั่น
เอาขึ้นทึ่ง
อืม
พระเราต้องเอาหน้าถุงคืนเนาะก็สินตาย
อืม แน่เบิดแหละปะลุง
บ้า
มวยปลาเลยปะลุงเบิดแล้ว ตกลงหลินต้มจืดๆปะลุงเลยเบิดจับ น้ำเบิดแล้วได้ปะลุงเลย มวยแบะอย่างเลย
เดี๋ยว
เยี่ยม
มันรุดต้มมาแล้ว
อืมตกลงมาเบิ่งผลงานของเฮาบัดนี้ปะลุง
ต้มลายนี่
ว่าได้ยังไง ปลาขอสองตู้
โอ้โหสองตัว
ปลาขอสองตู้ลุงแล้วก็
เข่งเดี๋ยว
ปลาเค็งตัวหนึ่งปะลุง โอ้เดี๋ยวน้องมอสได้ขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องมอสในเด้อปะลุง ถ้าพบกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี